สวัสดีค่ะ น้องไข่ดาวมารายงานตัวค่ะ นี่คือชีวิตใหม่ของน้องไข่ดาว น้องไข่ดาวอยู่ในบ้าน พร้อมกับเพื่อนๆอีก ยี่สิบ กว่าตัวนะคะ น้องหมาทั้งหมดเป็นหมาจร ที่คุณครูธัญรัตน์ได้เก็บมาจาก เอ่อ ข้างถนนบ้าง จากป่าอ้อยบ้าง นี่น้องจ๋านะคะ ที่นั่งอยู่ข้างๆน้องไข่ดาวคือน้องจ๋า น้องจ๋า น้องจ๋านี่ก็มาจากป่าอ้อยนะคะ เก็บมาตั้งแต่อายุได้หนึ่งเดือน ซึ่งอาจจะโดนทิ้งหรือ หรืออะไรก็ไม่ทราบนะคะ แต่นักเรียนของคุณครูไปเจออยู่ในป่าอ้อย แล้วก็ตอนนั้นน้องได้รับบาดเจ็บนะคะ น้องจ๋าที่นั่งอยู่ข้างๆน้องไข่ดาว น้องได้รับบาดเจ็บโดยการโดนกัดนะคะ เป็นแบบก้นเป็นรูโบเลยเป็นรอยเขี้ยว แล้วก็มีหนอน หนอนตัวใหญ่ไต่เยอะแยะไปหมดเลย ก็ทุกคนที่เห็นน้องตอนนั้นนะคะ น้องจ๋าเนี่ย ก็คิดว่าน้องคงจะไม่รอดนะคะ แต่คุณครูก็เอามารักษาที่บ้านนะคะ ฟูมฟัก ดูแลรักษาจนน้องหายนะคะ จนนี้น้อง ตอนนี้น้องก็เป็นสาวสวยนะคะ เป็นคุณนายนะ น้องไข่ดาวก็สนิทกับน้องจ๋า นั่งติดกันเลยนะคะ น้องไข่ดาวเนี่ยเขา เขาอัธยาศัยดีนะคะ ไม่ก้าวร้าว แต่ก็จะมีความซนนะคะ มีความดื้อความซนตามภาษา เขามีปมด้อย อ้าว นั่นน้องน้ำตาล อยู่บน อยู่บนฟูกนะคะ น้องน้ำตาล น้องน้ำตาลนี่ก็เป็นหมาจร อยู่ในมราชภัฏอุดรนะคะ ปิดเทอมไม่มีใครดูแลเขา ก็ลูกชายไปเรียนที่นั่นก็เลยขนกลับมาบ้านนะคะ เป็นหมาจรจัด ที่อาศัย เศษอาหารกินที่โรงอาหารในมราชภัฏอุดรธานี ก็เขามีโรคนะคะ เขามีแบบก้อนเนื้อที่ปากนะคะ น้องน้ำตาล ตอนนี้น้องก็ได้รับการผ่าตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์วิโรฒขอนแก่นนะคะ ก็เป็นก้อนเนื้อที่ไม่ใช่เนื้อร้าย แต่อยู่ที่ปากของเขาไม่สามารถกินอาหารได้ เขาก็ตัด ตัด เอ่อ ตัดก้อนเนื้อออก แล้วก็ทำให้ปากน้องแหว่งไปนิดนึงนะคะ น้ำตาลชื่อจริงน้องชูก้านะคะ <laughs> ก็ทุก ทุกคนก็ลองดูดูนะคะ ว่าน้องไข่ดาวเขามีความสุขไหม เขาน่าจะเป็นธรรมชาติของสัตว์นะ เขาก็ชอบเพื่อน เขาอยู่ในบ้านหลังนี้ บ้านของคุณครู ซึ่งมีเพื่อนมากมายเลย น้องก็มีความสุขค่ะ น้องเวลานอนก็อยู่ในบ้าน อยู่ในบ้านก็คือบ้านจะเปิดไว้ตลอดเวลา ไม่ปิดประตูบ้านนะคะ ไม่ว่าจะไปไหนมาไหนก็คือไม่ได้ปิดไม่ได้ล็อกเลย คนอยู่ไม่อยู่ก็ไม่ได้ล็อก เพราะว่าให้น้องหมาอยู่ในบ้าน อยู่ในห้องนอน ในตัวบ้าน ให้เขาเข้าออกได้สะดวก ส่วนมากน้องหมาที่นี่จะไม่มีการ ไฟกันนะคะ ไม่ไม่กัดกันนะคะ อาจจะขู่กันบ้างหรือหยอกกันบ้าง หยอกกันแรงบ้าง นิดหน่อยนะคะ แต่ว่าจะให้กัดกันเอาเป็นเอาตายเนี่ยคือไม่มี ซึ่งก็เป็นเรื่องอัศจรรย์มากเลย เป็นเรื่องที่น่าแปลกมาก Amazing มากนะคะ เพราะว่าน้องหมามาจากต่างที่ต่างถิ่นคนละที่เลย แต่พอมาอยู่รวมกันในบ้านของคุณครูธัญรัตน์แล้ว ทุกตัวรักสมัครสมานกลมเกลียวกันดีค่ะ ไม่ทะเลาะกัน ก็อาจจะมีหยอกกันแรงนะคะ เป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติ นะคะ ไม่ไม่มีการแบบว่ากัดกันเพื่อเอาชีวิตอะไรเงี้ย ถึงกับตายอะไรเงี้ยไม่มีนะคะ ก็แค่ขู่กันบ้างเพื่ออยากจะเป็น จ่าฝูงนะคะ อ้าวน้องไข่ดาว จะไปไหนนะจะไปไหน น้องไข่ดาว ก็งงนะคะอะไรเนี่ย กล้องจับอยู่ตลอดเวลางงงงงงน้องไข่ดาวงงละน้องไข่ดาวจะพาทัวร์รอบบ้านนะคะ ตามน้องไข่ดาวไปค่ะ น้องไข่ดาวกำลังจะพาทัวร์บ้านบ้านคุณครูธัญรัตน์ซึ่ง เอ่อมีหมาเยอะแยะเลยอ่ะตอนนี้น้องไข่ดาวไปที่บ้านพี่มิกแล้ว มามามาตามน้องไข่ดาวมาว่าซ่าน <laughs> นี่อยู่ข้างหน้านี่ไอ้ข้างข้างนอกนี่ใครเนี่ย อ๋อมาหาพี่สมโชค พี่สมโชคใช่ไหม อ๋อไม่ใช่ชื่อไม่ใช่ไม่ใช่ นี่คือพี่บุญหลายนะคะ น้องไข่ดาวกับพี่บุญหลายสนิทกัน สีเหมือนกันแต่มาจากคนละที่เลยนะคะ น้องบุญหลายเนี่ยก็คือหมาจรที่ที่อยู่ที่หมู่บ้านของคุณครูนี่แหละ นะคะเขาจะมาด้อมๆมองๆอยู่นอกรั้วทุกวันทุกวัน มองว่าเออบ้านนี้ทำไมมีหมาเยอะจังอย่างเงี้ย น้องบุญหลายจะมามองดูทุกวัน ซึ่งคุณครูก็ให้อาหารทุกวันนะคะ ลูกลูกชายคุณครูก็จะออกไปให้อาหารเขาทุกวัน เพราะว่าเขาจะมามองอยู่นอกรั้วจะมา มาจ้องอยู่นอกรั้วนะคะ นอกรั้วบ้านคุณครูน้อง อันนี้พูดถึงน้องบุญหลายนะ คุณครูก็เห็นเขาในวิดีโอคอลที่คุยกับลูกชายนะคะ ก็เลยบอกว่าเอาน้องเข้ามาในบ้านเลยมาเลี้ยงเลย พอเปิดประตูรับน้องเข้ามาน้องก็มาอยู่ในบ้านนะคะ มาเข้ากับทุกตัวได้ เข้ากับน้องหมาทุกตัวได้นะคะ ไม่ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ คือน้องบุญหลาย น้องไข่ดาวก็จะสนิทสนมกับน้องบุญหลาย ซึ่งหน้าตาคล้ายกันเลยนะคะ สีดำเหมือนกัน แต่ต่างกันตรงที่ตรงบนหัวของน้องไข่ดาวน่ะผมแสกกลางนะคะ <laughs> มีผมผมบลอนทองแสกกลางก็คือน้องไข่ดาว แล้วก็ มีขาเขาก็จะเสียไปข้างนึงนะคะ ขาขาหน้า ด้านซ้ายเสียไปข้างนึงก็คือโดนรถเหยียบนั่นแหละ แล้วก็ส่วนน้องบุญหลายต่างกันกันที่น้องบุญหลายปกติทุกอย่างนะคะ เป็นหมาน้องหมาตัวสีดำ ปกติทุกอย่างไม่พิการแต่ว่าคงจะเป็นหมาจรจัด แถวในหมู่บ้านคุณครูนะคะเขามา มาขออาหารกินก็เลยให้ลูกชายรับเขาเข้ามาในบ้าน ตอนนี้เขาก็อยู่ในบ้านเลยนะคะเขาไม่อยากจะออกไปไหนเลย พอได้มาเป็นสมาชิกของบ้านนี้ เปิดประตูรั้วบ้านเขาก็ไม่ออกไปนะคะ อันนี้น้องบุญหลาย นี่น้องไข่ดาวพาทัวร์อีกสิ นี่ใต้ถุนบ้านนี่คือเป็นที่ชุมนุมของน้องหมาทั้งหลายนะคะ มันก็คงจะแบบ เอออากาศก็คงจะเย็นนะคะ เพราะว่าพื้นเป็นพื้นซีเมนต์นะคะ คุณครูปู ลาดซีเมนต์ เอ่อบริเวณบ้านคุณครู แล้วก็ใต้ถุนบ้านนี่ก็เย็น ส่วนมากน้องหมาก็จะไปนอนเล่นแถวนี้ ก็ที่เห็นเป็นแอ่งน้ำเป็นน้ำขังก็คือ ช่วงนี้ฝนตกนะคะ ช่วงนี้ฝนตกก็จะมีน้ำขังตามซีเมนต์มันไม่ไม่ซึมไปไหนเนาะ เพราะว่า มันเป็นพื้นซีเมนต์ ท่านครูได้กลับบ้านไปก็จะไปแก้ไขในส่วนนี้ด้วยนะคะ อาจจะ ปูกระเบื้องหยาบ นะคะ เพื่อให้ดู ให้ดูสะอาดสะอ้านกว่านี้นะคะ อันนี้เป็นแบบ เป็นน้ำขัง เพราะว่าเกิดจากฝนตกแล้วก็การ ลาดปูนซีเมนต์เนี่ย คือไม่ได้ระดับนั่นเองนะคะ นี่เป็นที่ประจำเขานะคะ น้องไข่ดาว เขาจะชอบนอนใต้ถุนบ้าน กับผองเพื่อนเลย ผองเพื่อนไปไหนหมด เพื่อนๆไปไหนหมดเนี่ย หืมเขาก็คงจะงงนะวันนี้อะไรเนี่ย เป็นดาราหน้ากล้อง ทำไมกล้องตามตลอดเวลาเลย <laughs> น้องงง เพื่อนๆหายไปไหนหมดลูก เพื่อนๆไปไหนเนี่ย แล้วหนูมาอยู่คนเดียวเนี่ย เดี๋ยวดูสักพักหนึ่งก็จะมีเพื่อนๆมาเล่นด้วยนะ น้องหมาหลายๆตัวก็จะอยู่ในบ้าน ส่วนมากก็จะอยู่ในบ้าน ถ้าฝนตกอยู่ในบ้านค่ะ อากาศหนาวก็จะอยู่ในบ้าน ก็จะน้องก็จะ ออกมาทำธุระข้างนอก ทำธุระส่วนตัวข้างนอกแล้วก็จะเข้าบ้าน อันนี้น้องไข่ดาวก็คงงงนะ อะไรเนี่ยวันนี้ <laughs> มีตากล้องตามติดทั้งวันเลย เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นกับไข่ดาว <laughs> ไข่ดาวเป็นไข่ดาวจะเป็นดาราแล้วเหรอ ไข่ดาวสาวหนองคายนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมคลิปวิดีโอเกี่ยวกับน้องไข่ดาวนะคะ ขอบคุณมากค่ะ